อยากจะแรปอยากจะท้าถึงณ Polycat ผมติดตามคุณมาตั้งแต่สมัยฟังแฟตแต่ตอนนี้เด็กไม่เอ็นทานเด็กเขาเข้ามหาลัยด้วยการสอบ GAT PAT แต่นี่คือณ Polycat คนน่ารักตัวเล็กๆเหมือนตัวแป๊ดแป๊ด ตาคุณแล้ว ฝากหน่อยแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยาส่วนผมน่ะชื่อรัตนะไม่ได้ชื่อรัตนา
โอ้
แล้วจะมาทำไม มาทำไมแล้วก็มาทำใจ พัทยาอาจจะมีคนที่เรียกว่า drug dealer หรือว่าคนที่ส่งยาแต่ผมน่ะชอบยาผมน่ะชอบยามากกว่าผมชอบคุณ
คุณยะ แล้วคุณพูดอย่างนี้บนเวทีเลยเหรอ
อ้าวผมนึกว่าผมพูดแบบนี้ได้
อ๋อได้ใช่ไหมอ๋อ
ได้ครับได้
Rap is now มันต้องแบบ
เรียวเรียว
มีความเรียว
ครับผม
อ่ะ
เราพูดถึงเพียวไหมฮะ
ผมขอแรปถึงมือเบสที่ชื่อว่าเพียวเขาเป็นมือเบสคนเดียวของวง คนอื่นเป็นมือกีตาร์ไม่เกี่ยวบอกตรงๆสระเอียวนั้นมันน่ากลัวเหลือเกินว่าถ้าคุณเริ่มต้นด้วยสระเอียวคุณจะต้องลงด้วยคำว่า
ด้วยดอกกระเจียว กระเจียว
ตรงนั้นมีก๋วยเตี๋ยว
ครับ นี่ผมเลวอยู่คนเดียวเลยนะครับ
ตรงนั้นก็มีหมี่เกี๊ยว ตรงนู้นน่ะมีไข่เจียว
อ๋อ
คุณนึกได้แค่คำเดียวคำนั้นก็คือ
เพียว
ปรบมือกับ Polycat ครับ ชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมา
มันกำลังดีที่สุดเลยฉันกำลังมีความสุขในโลกที่ไม่มีตัวฉันไม่แม้สักนิดเลย darling แค่เราได้ใกล้กันอย่างนี้ความจริงที่ไม่เคยมีตัวฉันในสายตาเธอนั้นไม่มีความสำคัญกับฉันเลย